ก็สวัสดีครับเด็กการ DELTA Review การรีวิว Vanguard V Standard ผม clan Aqua Force สาย Thavas นะผมจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมมาได้เลยครับ ไปกันเลย เอาละครับเราก็จะมาเล่นที่เกรดศูนย์กันเลย ใบเกรดศูนย์นะผมใส่เป็นตัวเริ่มเป็นคอสตี้ครับผมเพราะชอบส่วนตัว ต่อมา trigger ครับ draw เป็น draw PG ครับ4ใบ draw จั่ว2คิเป็นคิ ใบนี้2ใบ คิพายุสีน้ำเงิน4แล้วก็ฮิวเป็นฮิวเกรด3ใส่4ใบนะผมก็ใส่ประมาณนี้สำหรับเกรด0ต่อมากันที่เกรด1 KP Rider นิกกี้ใส่4ใบ skill ของนิกกี้คือ เมื่อลง vanguard ดูการ์ด7ใบบนสุดแสดง Thavas หรือเดนิสไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือจากสับกอง skill ต่อมาคือในช่อง rear guard rest ใบนี้นำ normal unit จาก drop ไม่เกิน1ใบเข้าจาก drop 1ใบไปไว้ใต้กอง soul charge 1ใบต่อมานะผมก็จะเป็นเพนกวินใส่4ใบ skill ของเพนกวินคือ เมื่อใบนี้จม rest unit นี้ unit ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้จะบวก power 5,000 skill ต่อมาคือ เมื่อ unit อื่นโจมตีถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่4ของ turn ระเบิดตัวนี้แล้วก็หงาย dam 1ใส่4เป็นตัวคืนคอร์ส ใบต่อมาก็จะเป็นเบลากีออสใส่4ใบ skill ของเบลากีออสคือ เมื่อมี rear rest 4ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะบวก power 5,000 skill ต่อมาคือเมื่อลงเปิด5หา3นั่นเองนะครับผมใส่4ใครจะใส่เกรด1ไอตัวบวกหมื่นก็ได้นะผมก็แล้วแต่คนเลย แต่ผมใส่อย่างนี้เพราะว่ามันดู ทำให้มัน rest ได้มากที่สุดก็ถือว่าโอเค ต่อมาเกรด2เพอร์ชูสใส่3ใบ skill ของเพอร์ชูสคือ unit นี้บวก 5,000 ต่อจำนวนช่องที่เพิ่ม deck ช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมานะผม หรือ Excel นั่นเอง skill ต่อมาคือ Active Van Rear One per turn soul blast 1 rest rear 2จั่ว1ใส่3ใบนะผมสำหรับเพอร์ชูตต่อมาคือ Adeline ใส่4 promo นั่นเอง skill ของ Adeline คือ rest unit นี้และ rear guard ของคุณ1ใบ unit นี้ได้รับความสามารถ auto rear guard once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณที่ vanguard เกรด3หรือสูงกว่าของคุณโจมตี counter blast 1 stand unit นี้ได้ ก็จะทำให้เป็นการโจมตี จาก5ถึง6 wave ก็จะกลายเป็น6ถึง7 wave นั่นเอง เพิ่มมาอีก wave หนึ่ง skill ต่อมาคือ เมื่อใบนี้ถูกรุกด้วย cost หรือความสามารถของการ์ดตัวมันจะบวก power 5,000จนจบ turn ยิ่งรุกยิ่งบวกพลังนั่นเอง ใบต่อมาคือ KP Rider Denis ใส่4 skill ของเดนิสคือ rest rear guard ใบอื่นหนึ่งใบ เปิด top หนึ่งใบ call ลง rear ความสามารถนี้ได้ใช้ได้ชื่อละครั้งต่อ turn ใบต่อมาคือ Coral Assault skill ของ Coral Assault คือ เมื่อตัวมันโจมตี ถ้ามี unit rest 4ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะบวก power 15,000 skill ต่อมาคือ เมื่อตัวมันโจมตี ถ้าใน turn ของคุณมีการโจมตี4ครั้งหรือมากกว่า เอาตัวมันเข้า soul จั่วหนึ่งใส่2ใบนั่นเอง ใครที่อยากใส่ Coral เพิ่มก็สามารถลด อเดไลลง1ใบเพื่อใส่ Coral เป็น3ใบได้นะครับ เกรด2ที่ใส่ก็จะมีประมาณนี้ ต่อมาที่เกรด3สุดหล่อเท่4ใบนะผม ผู้มีชัยเหนือพายุทาวาสใส่4ใบ skill ของทาวาสคือ rest rear guard 1ใบ text เกิดในช่อง van rear นะผม ระเบิด rear guard ของคู่แข่งไม่เกิน1ใบ skill ต่อมาคือเมื่อเริ่มต้น battle phase ถ้ามี rear rest 3ใบหรือมากกว่า ทิ้งมือ1ใบค้นหาการ์ดเกรด4จากกองไม่เกิน1ใบ ride ในสภาพ stand จากนั้นสับกองการ์ด และ unit นั้นได้รับ power บวก10,000และบวก1ได้จนจบ turn เมื่อจบ turn retire ใบนี้ ride เกรด3ในสภาพ stand จากในสภาพ rest จาก soul ได้ ต่อมาเกรด4แลมบลอส skill ของแลมบลอสคือจากมือ ถ้า van เป็นทาวาสเกรดใบนี้จะ-1 skill ต่อมาคือ auto vanguard เมื่อใบนี้ลงช่องลงสนามนะผม เลือก rear กี่ใบก็ได้และ stand unit เหล่านั้น skill ต่อมาคือ auto vanguard เมื่อใบนี้โจมตี counter blast 1 soul blast 1เลือกแถวแนวตั้ง1แถวแนวตั้ง stand ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3 rear guard เหล่านั้นจะบวก power 5,000แล้วครับ ก็จะหมดแล้วสำหรับ unit card นะผมที่ใส่สำหรับ deck นี้ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการเล่น วิธีการเล่นของ deck นี้ก็คือเราจะต้องหา mission quest ของ deck นี้ก็คือเราจะต้องหาทาวัตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะผม ได้สองคนนี้ แล้วก็พยายามทำให้บอร์ดเรามี rear rest ให้ได้มากที่สุด อ่ะ สมมุติเราจะขึ้นไปก่อน ขึ้นสองเราจะขึ้นเป็นอเดไลแล้วกัน เพราะว่าอเดไลไม่อเดเอ้ยเดี๋ยว ขึ้นเป็นคนนี้แล้วกัน เพราะว่าคนนี้มี mission มี quest ช่วยทำ quest ได้ก็คือจั่วหนึ่งได้ แล้วก็ขึ้นสามก็จะขึ้นเป็นทาวาร์แล้วก็ unit ที่แนะนำให้ call มาก็จะเป็น unit ที่ถูก rest ได้ทั้งหลายทั้งแหล่อ่ะ Excel กันหนึ่งช่องนะครับ ก็จะมีมานี้ก็จะมีอเดไลยืนช่องนี้เป็น recommend เพราะว่าอเดไลมันตี pure ๆคือ 14 ถูกลุกต่อจำนวนครั้งที่ลุกจะบวก power 5,000 ก็จะเป็น 14 19 ประมาณนี้ แล้วก็คนนี้อีกคนนึงเป็นตัวตีข้างแรง คนนี้เอาไว้ทำบอร์ดนะผม สมมุติเราจะ run text คนนี้ก่อน rest หนึ่งคน rest คนนี้ เปิด top call สมมุติเราดวงดี call เป็นคนนี้ ไว้ตรงนี้ได้นะครับผม ต่อมา call คนนี้จากมือ สมมุติเราจะเก็บของ อ่ะ เก็บ แล้วก็ soul charge อ่ะ สมมุติเราชาร์จเป็นคนนี้ ชึบ สองใบละ ต่อมา สมมุติเรามือขาด เธอถัดไปเราอยากมีมือ soul blast หนึ่ง rest rest อันนี้ soul ออก rest rest อ่ะ rest rest จั่วหนึ่งแล้วก็ ถ้าเกิดเราอยากเล่นเทคคนนี้ด้วยก็คือต้องมี rear guard เพิ่มอีกใบหนึ่งเพื่อให้เทคคนนี้ติด rest rest text คนนี้ติด แล้วก็เข้าช่วง battle phase ทิ้งมือหนึ่งใบ เพื่อแปลงร่างเป็นแลมบลอสชาวิง อ่ะ ลุกมาครั้งแรกบวก5,000เป็นจาก14เป็น19อ่ะเอาข้างนี้ตีเกาะ17 17บวก5 22จากเทคของมันเองอเดไลตี19อ่ะ แล้วข้างนี้ตี จาก text van นะผมที่ได้ที่กด text มาบวกหมื่นบวกได้ด้วย แล้วก็ text counter blast หนึ่ง soul หนึ่งลุก ลุกมาหนึ่งเลนบวก5,000 5,000แล้วก็ ได้เสร็จปุ๊บถ้ามี trig ก็โยนยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลย แล้วก็เทคคนนี้จบการต่อสู้ counter blast หนึ่งลุก ก็จะมีเลนการโจมตีที่ค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับนี้จากที่เยอะอยู่แล้วก็เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง จาก 19 จะเป็น 24 นะผมสำหรับคนนี้ ยิ่งลุกได้ดีก็ยิ่งมีประโยชน์ครับผมสำหรับตัวนี้เลย ก็ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่แทน ไอตัวอะไรวะ มังกรเกรด2เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะผม ก็จะเป็นตัวนั้นแหละที่ไอตัวนี้ทำหน้าที่แทน แล้วผมก็จะหมดแล้วสำหรับ deck Aqua Force ภาค V นะผมก็ ถ้าสมมุติมีกระจิกกระใจในการทำ deck นี้เป็นเวอร์ชันพรีเมียมนะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เพราะว่า deck เวอร์ชันพรีเมียมเนี่ยของสายเนี่ยมันค่อนข้างจะจัดลำบากลำบนนิดหน่อย เพราะว่าสำหรับผมเนี่ย การจัดทาวะพรีเมียมเนี่ย มันคิดเยอะ เยอะมากๆ สุดๆไปเลย เพราะว่าผมเป็นพวกแบบว่ายังไง ผมไม่ชอบใส่เกรด4ใน deck เกรด3สักเท่าไหร่ ในพวกเกรด3อะไรอย่างนี้แล้วก็ Magnolia Elder ก็คือถึงตอนนี้มันจะโดน ในวันดีมันจะโดน limit กับยุงไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้ซึ่งจากที่คลิปที่ลงไปก็จะรู้ว่าผมไม่ได้เล่น Elder แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอา Elder มาใส่กับอันนี้ เพราะว่าผมกลัวลืมว่าผมมาใส่ deck นี้ ในตอนกรณีที่ผมจะจัด Elder มาเล่นนั่นเองนะผมก็เลยยังไม่จัด แต่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะลองจัดมาให้ดูนะผม ก็หมดแล้วสำหรับทาวัต ก็ ชอบไหมเอ่ยครับ deck นี้ถ้าชอบก็ไลค์ Subscribe ครับผม Delta Review Fanpage นะครับ ขึ้นมาได้เลยครับผม ก็ทำมีแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไปกันละ บ๊ายบาย